สวัสดีครับทุกคน คุณเคยรู้สึกไหมว่า มีใครบางคนเกลียดคุณโดยไม่ทราบเหตุผล หรือบางครั้งคำพูดหรือการกระทำของคนบางคนทำให้คุณเจ็บปวดแต่คุณไม่รู้จะตอบโต้อย่างไรดี วันนี้ผมจะพาคุณไปเรียนรู้ 9 วิธีเอาคืนคนที่เกลียดคุณอย่างสง่างาม และเจ็บแสบที่สุด โดยไม่ต้องใช้คำพูดแรงๆ หรือทำอะไรที่ทำลายตัวเองเลย เพราะการเอาคืนที่แท้จริง คือการเติบโตขึ้นอย่างสง่างาม แสดงความเข้มแข็งจากภายในใจ และปล่อยให้ความสำเร็จและความสงบใจเป็นคำตอบที่ดีที่สุด ถ้าคุณพร้อมแล้วกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับแล้ว เราไปดูกันว่าคุณจะทำอย่างไร ให้คนที่เกลียดคุณ เจ็บแสบยังมีสไตล์ไปด้วยกัน 1. เข้าใจธรรมชาติของความเกลียดชังก่อนจะเอาคืน ในชีวิตเราทุกคนล้วนเคยเจอคนที่ไม่ชอบเราบางครั้งการถูกเกลียด ไม่ได้เกิดจากความผิดของเราเสมอไปแต่เป็นเพราะความไม่เข้าใจความอิจฉาหรือความรู้สึกด้านลบที่ฝังลึกในใจของเขา สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดก่อนจะคิดจะเอาคืน คนที่เกลียดเราคือการเข้าใจธรรมชาติของความเกลียดชังนี้อย่างลึกซึ้ง เพราะเมื่อเราเข้าใจเราจะไม่กลายเป็นเหยื่อของความรู้สึกโกรธเกลียดนั้น และสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น ความเกลียดชังมักเกิดจากความไม่รู้ คนที่เกลียดเราอาจมองเราในแง่ลบ โดยไม่มีเหตุผลชัดเจน หรือเกิดจากความเข้าใจผิดในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ความเกลียดชังคือภาระทางใจที่หนักหน่วง การเก็บความโกรธเกลียดไว้ในใจทำให้เขาเป็นทุกข์มากกว่าที่คิด เพราะมันทำให้จิตใจของเขาไม่สงบ เข้าใจเพื่อปล่อยวาง การเข้าใจที่มาของความเกลียดชัง ช่วยให้เราไม่ติดกับดักอารมณ์ลบ และสามารถวางใจได้ว่า เราไม่จำเป็นต้องแก้แค้นด้วยความรุนแรงแต่ใช้วิธีที่สง่างามกว่า สมมติว่ามีคนที่เกลียดคุณเพราะเขาไม่เข้าใจเป้าหมาย หรือความตั้งใจของคุณการเข้าใจว่าความเกลียดชังนี้เกิดจากความไม่รู้หรือความกลัวจะช่วยให้คุณไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์โกรธแต่เลือกใช้วิธีสร้างความเข้าใจอย่างชาญฉลาดแทน ก่อนจะเริ่มเอาคืนต้องเข้าใจความเป็นมาและธรรมชาติของความเกลียดชัง เพราะความเข้าใจนี้คือพื้นฐานสำคัญ ที่จะทำให้การเอาคืนของคุณสง่างาม และมีประสิทธิภาพมากกว่าการตอบโต้ด้วยความรุนแรง 2. รักษาความสง่างามในทุกสถานการณ์กุญแจสำคัญของการเอาคืนที่เจ็บแสบแต่ไม่ต่ำต้อย เมื่อเราพูดถึงการเอาคืน หลายคนอาจนึกถึงการตอบโต้ด้วยความรุนแรงตอบกลับอย่างแรง หรือแม้กระทั่งการทำร้ายจิตใจคนอื่นอย่างโจ่งแจ้งแต่ในความเป็นจริงการเอาคืนอย่างมีศิลปะและสง่างามนั้นทรงพลังกว่า และยั่งยืนกว่า ความสง่างามไม่ใช่การยอมแพ้แต่คือการแสดงออกถึงความเข้มแข็งในแบบที่สูงส่ง รักษาความสงบในใจ แม้คนที่เกลียดเราจะพยายามจุดไฟความโกรธแต่ถ้าเรารักษาความสงบ และไม่ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ลบเราจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดีกว่า ใช้คำพูดและการกระทำที่มีคุณค่า แทนที่จะใช้คำหยาบคาย หรือความรุนแรงคำพูดที่สุภาพแต่มีความหนักแน่นและชัดเจน จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกเจ็บ ในแบบที่ทำร้ายความภูมิใจของเขาได้ โดยที่เราไม่ต้องลดตัวลงไปในระดับเดียวกัน เลือกการกระทำที่ฉลาดและสร้างสรรค์ เช่นการทำงานให้สำเร็จแบบโดดเด่น การพัฒนาตัวเองจนประสบความสำเร็จอย่างเด่นชัด หรือการแสดงออกถึงความมั่นใจ โดยไม่จำเป็นต้องแสดงความเกลียดชังตอบ เมื่อมีคนพยายามดูถูกคุณในที่สาธารณะการตอบกลับด้วยคำพูดหยาบคาย จะทำให้คุณเสียภาพลักษณ์ และเสมือนกับว่าจมลงไปกับเขา แต่ถ้าคุณตอบกลับด้วยความสุภาพพร้อมแสดงความมั่นใจเช่น ขอบคุณที่แสดงความคิดเห็นแต่ผมเชื่อว่าความสำเร็จจะเป็นเครื่องพิสูจน์ตัวเองในระยะยาว สิ่งนี้จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกเจ็บใจอย่างที่ไม่สามารถตอบโต้ได้ ความสง่างามคือดาบสองคมที่ทำให้การเอาคืนของคุณเจ็บแสบแต่ไม่ต่ำต้อยการรักษาความสงบ ใช้คำพูดที่มีคุณค่า และแสดงออกด้วยความมั่นใจจะทำให้คุณดูมีเกียรติและฝ่ายตรงข้ามต้องเกรงใจ 3. ใช้เวลาเป็นอาวุธ ความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลงตัวเองคือการเอาคืนที่เจ็บแสบที่สุด หลายครั้งที่การเอาคืนอย่างแท้จริงไม่ได้เกิดขึ้นในทันทีทันใด แต่เป็นกระบวนการที่ใช้เวลาและความพยายามในการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งจะเป็นการตอบโต้ที่ทรงพลังที่สุด เพราะมันไม่ใช่แค่คำพูดแต่เป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ ปล่อยให้เวลาเป็นผู้พิสูจน์ อย่ารีบร้อนที่จะตอบโต้ในช่วงเวลาที่อารมณ์ยังร้อนแรงการใช้เวลาสร้างความสำเร็จและพัฒนาตัวเอง จะทำให้คนที่เคยเกลียดคุณเห็นความแตกต่างที่ชัดเจน การเปลี่ยนแปลงตัวเองคือชัยชนะที่แท้จริง การเป็นคนที่ดีกว่าเดิมมีความสุขกว่าเดิม และประสบความสำเร็จในชีวิตของตัวเองคือสิ่ง ที่จะทำให้คนที่เคยดูถูกหรือเกลียดคุณรู้สึกเจ็บแสบ เพราะสิ่งที่เขาทำไม่สามารถหยุดยั้งความก้าวหน้าของคุณได้ ไม่ต้องเสียเวลาพิสูจน์ตัวเองกับทุกคน ให้เวลาและความสำเร็จของคุณพูดแทนและเลือกแค่คนที่มีคุณค่าเท่านั้น ที่จะเป็นสักขีพยานความเปลี่ยนแปลงนั้น หากมีคนเกลียดคุณเพราะเขาไม่เห็นค่าหรือไม่เชื่อในศักยภาพของคุณ คุณอาจไม่จำเป็นต้องตอบโต้ด้วยคำพูดรุนแรงแต่เลือกใช้เวลาในการพัฒนาตัวเองจนประสบความสำเร็จอย่างโดดเด่น เช่นได้เลื่อนตำแหน่งในงานหรือประสบความสำเร็จในธุรกิจสิ่งนี้จะเป็นการเอาคืนที่แรงที่สุด เพราะความสำเร็จของคุณจะเป็นเครื่องพิสูจน์ที่ไม่อาจปฏิเสธได้ การใช้เวลาและการเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างต่อเนื่องคือกลยุทธ์การเอาคืนที่เจ็บแสบที่สุด เพราะมันเป็นการพิสูจน์ความเข้มแข็ง และศักยภาพของคุณโดยไม่ต้องพูดอะไรให้เหนื่อย 4. ใช้การไม่ตอบสนอง เป็นกลยุทธ์ที่ทรงพลังให้ความเงียบพูดแทนคำพูด ในหลายสถานการณ์การเลือกที่จะไม่ตอบโต้หรือไม่ให้ความสนใจกับคนที่เกลียดเรากลับเป็นวิธีเอาคืนที่เจ็บแสบ และทรงพลังมากกว่าการโต้ตอบอย่างรุนแรงหรือคำพูดแข็งกร้าว ความเงียบคืออาวุธที่ทำลายความต้องการของฝ่ายตรงข้าม คนที่เกลียดคุณอาจหวังจะเห็นคุณโกรธ หรือเสียใจการไม่ตอบสนองต่อสิ่งที่เขาทำจะทำให้เขาผิดหวังและอำนาจที่เขาต้องการจะลดลง รักษาความสงบและความมั่นใจผ่านความเงียบ การไม่ตอบโต้ไม่ได้แปลว่าอ่อนแอแต่คือการแสดงให้เห็นว่าคุณไม่ยอมถูกควบคุม ด้วยอารมณ์ลบ และมีความเข้มแข็งพอที่จะไม่ถูกกระทบ ทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกว่างเปล่า เมื่อไม่มีปฏิกิริยาใดๆ กลยุทธ์ของฝ่ายตรงข้ามที่ต้องการ จุดชนวน คุณจะล้มเหลว และนั่นคือการเอาคืนที่เจ็บแสบที่สุด เพราะเขาจะเสียความหมายในการเกลียดคุณ สมมติว่าเพื่อนร่วมงานบางคนพูดจาดูถูกคุณต่อหน้าเพื่อนๆการเลือกที่จะไม่ตอบโต้ด้วยคำพูดที่รุนแรงแต่รักษาความเงียบ และเดินจากไปอย่างมั่นใจ จะทำให้เขารู้สึกว่าความพยายามของเขาไร้ผลและภาพลักษณ์ของคุณยังคงสง่างาม และน่าเคารพ การไม่ตอบสนองต่อการเกลียดชัง และปล่อยให้ความเงียบพูดแทน เป็นกลยุทธ์ที่ทรงพลัง และเจ็บแสบที่สุด เพราะมันทำลายแรงจูงใจของฝ่ายตรงข้าม และแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งที่แท้จริงของคุณ 5. เปลี่ยนความเจ็บปวดเป็นพลังสร้างสรรค์ ใช้ความรู้สึกติดลบเป็นแรงผลักดัน ความเกลียดชังและความเจ็บปวดจากคนที่เกลียดเราอาจทำให้ใจเราอ่อนแอและหมดกำลังใจ แต่ถ้าเราสามารถเปลี่ยนพลังงานด้านลบเหล่านั้นให้กลายเป็นแรงผลักดันในการพัฒนาตัวเองได้ จะเป็นวิธีเอาคืนที่สง่างามและทรงพลังอย่างแท้จริง ยอมรับความรู้สึกของตัวเองอย่างจริงใจ ไม่ต้องปิดบังหรือปฏิเสธความรู้สึกเสียใจหรือโกรธแต่ให้ยอมรับและเข้าใจมันเพื่อใช้เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ใช้ความเจ็บปวดเป็นแรงบันดาลใจในการเรียนรู้และเติบโต เปลี่ยนความรู้สึกแย่ๆเป็นแรงผลักดันให้คุณตั้งใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พัฒนาทักษะหรือแม้แต่สร้างโอกาสใหม่ในชีวิต สร้างสรรค์สิ่งที่มีคุณค่าแทนการทำลาย แทนที่จะใช้พลังงานไปกับการตอบโต้ที่ทำลายล้าง ให้เปลี่ยนมาใช้พลังงานนั้น สร้างผลงานที่ดีเช่นงานศิลปะการเขียนหรือการช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งจะทำให้คุณรู้สึกภาคภูมิใจ และสร้างภาพลักษณ์ที่ดี นักเขียนหรือนักศิลปินที่เคยถูกวิจารณ์หรือเกลียดอาจนำความเจ็บปวดนั้นมาแปลงเป็นแรงบันดาลใจสร้างผลงานชิ้นเอกที่ทำให้คนอื่นยอมรับและชื่นชม ซึ่งนั่นคือการเอาคืนที่ยิ่งใหญ่และสวยงามกว่าการตอบโต้ด้วยคำพูดรุนแรง การเปลี่ยนความเจ็บปวดและความเกลียดชังให้กลายเป็นพลังสร้างสรรค์ เป็นการเอาคืนที่สง่างามที่สุด เพราะมันช่วยให้คุณเติบโตขึ้นและสร้างคุณค่าในชีวิตอย่างแท้จริง 6. สร้างความสำเร็จที่ยั่งยืนด้วยการให้เกียรติผู้อื่น เส้นทางสู่ความเจ็บแสบที่มีเกียรติ การเอาคืนอย่างเจ็บแสบแต่สง่ามไม่ได้หมายความว่าจะต้องทำลายฝ่ายตรงข้ามหรือแสดงความรุนแรงกลับไปการแสดงความมีเกียรติ และให้เกียรติผู้อื่นอย่างแม้แต่คนที่เกลียดคุณเป็นวิธีหนึ่ง ที่จะทำให้คุณดูสูงส่ง และทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกถึงความแตกต่าง ในระดับจิตใจ ไม่ตอบโต้ด้วยการดูถูกหรือดูแคลน แม้ว่าคนที่เกลียดคุณจะทำสิ่งเลวร้ายการรักษามารยาทและความเคารพในตัวเองทำให้คุณไม่ตกต่ำลงไปในระดับเดียวกัน การให้เกียรติผู้อื่นคือการสะท้อนความเป็นผู้ใหญ่ การแสดงความเคารพไม่ใช่การยอมแพ้แต่เป็นการแสดงความเข้มแข็งและความมั่นใจในตัวเองทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกสับสนและอับอายด้วยความสง่างามของคุณ เมื่อตัวคุณยังคงมีน้ำใจและความสุภาพในขณะที่ฝ่ายตรงข้าม ใช้วิธีที่ต่ำต้อยความแตกต่างนี้ จะทำให้เขารู้สึกเจ็บแสบและถูกประเมินต่ำกว่า ถ้ามีคนพูดจาดูถูกหรือกล่าวหาโดยไม่เป็นความจริงคุณอาจตอบกลับด้วยท่าทีสุภาพและใจเย็น เช่นขอบคุณสำหรับความคิดเห็นนะครับผมจะนำไปคิดดู ซึ่งเป็นการตอกย้ำว่าคุณไม่ได้ตกเป็นเป้าของอารมณ์ลบ และยังรักษาความสง่างามได้อย่างเต็มที่ การให้เกียรติผู้อื่นแม้ในสถานการณ์ที่ถูกเกลียด หรือถูกโจมตีเป็นวิธีเอาคืนที่เจ็บแสบที่สุด เพราะมันแสดงให้เห็นถึงความสูงส่งทางจิตใจ และทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกด้อยค่ากว่าในสายตาของคนอื่น 7. สร้างเครือข่ายและพันธมิตรที่แข็งแกร่ง พลังที่มากกว่าการเอาคืนคนเดียว การเผชิญหน้ากับคนที่เกลียดเราเพียงลำพัง อาจทำให้รู้สึกโดดเดี่ยว และอ่อนแอแต่การมีเครือข่ายคนที่เข้าใจสนับสนุน และช่วยเหลือเราจะเป็นพลังที่ช่วยเสริมความมั่นใจ และเพิ่มอำนาจในการเอาคืนอย่างสง่างาม และมีประสิทธิภาพ เลือกคนรอบข้างที่ดีและเป็นบวก คนที่สนับสนุนคุณจะช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีและช่วยให้คุณรับมือกับความเกลียดชังได้ดีขึ้น การสร้างพันธมิตรที่เข้มแข็งช่วยลดแรงกดดัน เมื่อมีคนที่ไว้ใจและสามารถพึ่งพิงได้คุณจะไม่ต้องเผชิญสถานการณ์ยากๆด้วยตัวคนเดียว ใช้เครือข่ายในการเสริมสร้างภาพลักษณ์ การมีคนสนับสนุนและยอมรับในตัวคุณจะทำให้ฝ่ายที่เกลียดคุณรู้สึกอ่อนแอ และถูกล้อมกรอบด้วยความสำเร็จและความเชื่อมั่นของคุณ ถ้าคุณมีทีมงานหรือกลุ่มเพื่อนที่คอยสนับสนุนคุณสามารถรวมพลังกันทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และแสดงออกถึงความมั่นคงในสังคมของคุณ ซึ่งจะเป็นการเอาคืนที่เจ็บแสบที่สุดสำหรับคนที่เคยเกลียดหรือดูถูกคุณ การสร้างเครือข่ายและพันธมิตรที่แข็งแกร่ง เป็นกลยุทธ์สำคัญในการเอาคืนอย่างสง่างาม เพราะมันช่วยเพิ่มพลังให้คุณเผชิญหน้าและเอาชนะความเกลียดชังได้อย่างมั่นใจและยั่งยืน 8. ใช้ความสำเร็จส่วนตัว เป็นการพูดแทนคำพูด ให้ผลงานของคุณเป็นเสียงตอบโต้ การเอาคืนคนที่เกลียดคุณไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดโต้ตอบหรือแสดงออกในทางลบเสมอไปแต่การทำให้ความสำเร็จส่วนตัว ของคุณเป็นตัวแทนพูดแทนทุกอย่างนั้น เป็นวิธีที่สง่างามและเจ็บแสบที่สุด ปล่อยให้ผลงานและความสำเร็จของคุณเป็นหลักฐาน เมื่อคุณทำสิ่งที่ดีและประสบความสำเร็จอย่างชัดเจน คนที่เคยเกลียดคุณจะไม่สามารถปฏิเสธความสามารถและคุณค่าในตัวคุณได้ ความสำเร็จคือคำตอบที่ดีที่สุด การมีชีวิตที่ดีและประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจทำให้ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาไปตอบโต้ด้วยคำพูดหรือการกระทำที่ไม่สร้างสรรค์ สร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองและผู้อื่น ผลงานของคุณไม่ได้แค่เอาคืนคนที่เกลียดแต่ยังเป็นแรงผลักดันให้ตัวเอง และคนรอบข้างรู้สึกมีกำลังใจและมีความหวัง นักธุรกิจที่เคยถูกวิจารณ์หรือเกลียดอาจใช้เวลาทุ่มเททำงาน จนบริษัทเติบโตและเป็นที่ยอมรับในวงการสิ่งนี้ จะเป็นการเอาคืนที่ทรงพลังมากกว่าการตอบโต้ด้วยคำพูดใด ฮ่าฮ่าให้ความสำเร็จส่วนตัวเป็นเสียงตอบโต้แทนคำพูด เพราะมันทั้งสง่างาม และเจ็บแสบ เป็นการแสดงออกถึงความเข้มแข็ง และความสามารถที่แท้จริงของคุณ 9. รักษาความเมตตาในใจ การให้อภัยคือการเอาคืนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แม้ว่าการเอาคืนมักถูกมองว่าเป็นการตอบโต้ หรือทำให้ฝ่ายตรงข้ามเจ็บปวดแต่ความจริงแล้ว การรักษาความเมตตาและการให้อภัยเป็นกลยุทธ์ทางจิตวิทยาที่มีพลังสูงสุด และเป็นการเอาคืนที่สง่างามที่สุด ให้อภัยไม่ได้หมายความว่ายอมแพ้ แต่คือการปลดปล่อยตัวเองจากความเกลียดชังและโกรธเกรี้ยวที่เป็นภาระทางจิตใจ การให้อภัยช่วยให้คุณมีความสงบและสุขภาพจิตที่ดีขึ้น เมื่อคุณไม่เก็บความเครียดและความโกรธไว้ในใจคุณจะมีพลังมากขึ้น ในการพัฒนาตัวเองและก้าวไปข้างหน้า การให้อภัยเป็นการแสดงถึงความเข้มแข็งทางจิตใจ คนที่ไม่สามารถให้อภัยได้มักถูกความเกลียดชังควบคุมแต่คุณ ที่ให้อภัยได้คือคนที่อยู่เหนือสถานการณ์และมีความสง่างามสูงสุด เมื่อมีคนทำร้ายคุณทางจิตใจ การให้อภัย และไม่เก็บความแค้นไว้ไม่เพียงแต่ช่วยให้ใจคุณสงบแต่ยังเป็นการเอาคืน ที่เจ็บแสบที่สุด เพราะมันทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ว่าคุณไม่ได้ถูกทำลายและยังคงเข้มแข็ง การให้อภัยคือการเอาคืนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะมันปลดปล่อยคุณจากพันธนาการของความเกลียดชัง และแสดงให้เห็นถึงความสง่างาม และความเข้มแข็งในตัวคุณอย่างแท้จริง วันนี้เราได้พูดถึง 9 วิธีเอาคืนคนที่เกลียดคุณอย่างสง่างาม และเจ็บแสบที่สุด ซึ่งไม่ได้หมายความว่า เราจะตอบโต้ด้วยความรุนแรงหรือความเกลียดชังแต่เป็นการใช้กลยุทธ์ทางจิตวิทยาที่ช่วยให้คุณเติบโตมีความสุขและเข้มแข็งกว่าเดิม 1. ใช้เวลาเป็นอาวุธเปลี่ยนตัวเองให้สำเร็จและแข็งแกร่ง 2. ใช้ความเงียบเป็นคำตอบไม่ให้ความสนใจกับความเกลียดชัง 3. เปลี่ยนความเจ็บปวดเป็นพลังสร้างสรรค์ 4. ให้เกียรติผู้อื่นแม้แต่คนที่เกลียดเรา 5. สร้างเครือข่ายและพันธมิตรที่มั่นคง 6. ให้ความสำเร็จส่วนตัวพูดแทนคำพูด 7. รักษาความเมตตาและให้อภัยเพื่อปลดปล่อยตัวเอง 8. ควบคุมอารมณ์และจิตใจ อย่าให้อารมณ์ลบเป็นนายของชีวิต 9. สร้างภาพลักษณ์ที่มั่นคงและสง่างาม ให้คนอื่นเห็นความเข้มแข็งของคุณ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเอาคืนที่แท้จริงคือการพัฒนาตัวเอง ให้ดีที่สุด ไม่ใช่การทำลายฝ่ายตรงข้าม แต่คือการแสดงให้เห็นว่า เราเข้มแข็งและสง่างามมากกว่าความเกลียดชังใด ๆ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณ เพื่อที่เราจะได้เติบโต และเรียนรู้ไปด้วยกันขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ